ทางทีมงานเจ้าภาพทางเจ้าภาพค่ะ เรามีฟังไล่แห่มวนๆจากทางทีมงานก่อนกันละกันนะคะ ก่อน
โอ้ ระดับปรมาจารย์ <laughs> ขนาดสายไฟได้เลย ทีมผ่านสายไฟแรงสูงได้จังได้
คือว่ามือแห้งอยู่
<laughs> โอ้ ลิฟครับลิฟ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสู้คุณทุกคนนะครับวันนี้มาจุดตะไลอีกคือเก่าครับผม บุญแห่บุญกฐินเนาะ งวดนี้เฮ็ดยี่สิบแปดบังครับลองแล้วสองบังเหลือ เหลือยี่สิบหกครับ ไปลุยเลยครับบัน โอ้ แบกเชละงานนี่ครับ อ๋อ โอ้
คอยว่าสิน่ามาเบิ่ง
จนแบกเช
ฮอดว่าทันนี่พี่ คุณอ่ะเพิ่นบังตะไลเพิ่น
แวะกินน้ำโคกก่อนครับ
จ้ากินเลยค่ะ
กินน้ำผู้สาว
โสดเด้อโสดเด้อจีบได้จีบได้
โสดแล้ว
โสดแต่มื้อนี้ว่ามื้ออื่นบ่โสดแน่ โอ้ ไอ้บ่เตะ เออ เสี่ยงตัวเบาหวานแล้วบ่
ขอบคุณครับกดแล้ว เก้าสิบสาม
เออเมื่อได้ตรวจขึ้นแปดแปด โอ้ร้อยสอง
มันเสียงว่าจันให้ กำแพงไปนี่แล้วมือ
นี่ได้เวลาเลยเด้อพี่น้อง
นะ
ครับเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจนะครับบัดนี้เฮาสิได้แห่ นะครับกองมหากฐิน กองมหากฐินของอุ้ยเลิน ของอาจารย์เจริญโทไขสอนนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับเพราะมีจัดเต็มเลยมื้อนี้นะครับเอาศิลปินภูไทยเสียงวิหกนะครับนกพงศกรสร้างเราบันเทิงศิลป์เมื่อแรกนี่สามคณะมาร่วมกันแต่ขัดสมมติว่าค่าจ้างนี่ประมาณล้านหนึ่ง ครับสามคณะนี่นะครับเราก็สิมีไลฟ์สดกลุ่มปิด สามสี่สามสี่เทศเทศสามสี่ เอายาวไปเด้อพี่น้องยาวไปเด้อ อย่าเฝ้าไปเร็วเลยเด้อถ่ารถเด้อ
ตัวยอดฟอนทั้งกันครับ นี่ครับทีมงาน ครับรถแห่ผู้บอยออนทัวร์ เดี๋ยวร่วมกับทีมงานนักอุบลแบนครับ ฟังเพลงไหนจะชอบก่อนรับก่อนไหน นี่กับสั่งจองเนี่ยนะ เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูผลงานเพลงผลงานก่อนนี้ครับ เดี๋ยวช่วงแรกฟัง ไล่เฮ เรียกได้ครับมวลมวลครับจาก ทีมงานนักอุบลแบนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาสุขุสุขคนค่ะผู้มารวมบุญรวมงานในวันนี้นะคะ วันนี้พบกับรถแห่บูมมอยออนทัวร์นะคะร่วมส่งมอบความสุขให้กับ ทุกทุกท่านในวันนี้ค่ะ รวมอนุโมทนาบุญนะคะในวันนี้กับทางทีมงานเจ้าภาพนำกันละกันค่ะ เรามีฟังไล่แห่มวนๆจากทางทีมงานก่อนกันละกันนะคะ ก่อนเอาเลิกเอาใช่ ช่วง แรก
เสียคนนี้ ขอ ที่ใจนั้นจงลืมทอนความมักนอนำช่วยปล่อยไหลลงทะเล แม่หากมานะหลายปีหนักจนอยากเสหัวใจมันหักมันเพ ลำนี้ ขอไปให้ไกล ตัดใจเล่มเขาเสียสิ ตัดใจเล่มเขาเสียสิได้เป็นดินในเสน่ห์ท่านว่าถือความมักในเนียนเป็น
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด
ขึ้นสิบบั้งแตกหมดแต่แตกบั้งเดียวนึงอะ
มาเห็นบ้างเดียวก็บ่ขึ้นจ้ำ
ยัง
มาแล้ว
คือลอยเสร็จ มาเบิ่งระดับปรมาจารย์นะครับ ลงไปอีกเนี้ยพ่อ แรงสูงเลยนะแม่ เตี้ยเอาเอาสัน ทีมบีดเด้อ โอ้ ระดับปรมาจารย์ <laughs> ขนาดสายไฟได้เลย ทีมผ่านสายไฟแรงสูงได้จังได้
คือว่ามือแห้งอยู่
<laughs> โอ้ ลิฟครับลิฟ
มือคีย์บอร์ดก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ ผลงานเพลงช้าๆค่ะ ผ่านไปในช่วงนี้กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวรอบนี้พี่น้องมวลซืนโฮเซลน้ำกันขอเสียงคนมักมวนแน่ แกงผู้สาวเสือเหลืองขอเสียงเนี่ยจ้า ฟังร้องฟังลำในรอบนี้กันแล้วกันค่ะฝากตอนเป็นก่อนลองก่อนลำอีกสักช่วงหนึ่งก่อนนะคะ
ขอบคุณทีมงานรถแห่ผู้บอยอันทัวนะครับร่วมกับทีมงานนักอุบลแบน ครับพี่น้องฟังเตือนมานี่ครับ
นี่ก็แล้วกันค่ะ พี่น้องอยากฟังผลงานเพลงไหนแนะนำสั่งจองขึ้นมากันละกันเด้อ รอบนี้ให้ใจบังไฟแสนตามคำขอผู้สาวค่ะรถเฮน้ำก็แล้วกันเนาะ หนูไปละหมอลำน้องใหม่หนูไปละหมอลำน้องใหม่สูงแรงใจช่วยเชียร์หน่อยนะผักสาวลำซิงบ้านนะผักสาวลำซิงบ้านนาชื่อเมพิกามาขอกำลังใจชื่อเมพิกา มาขอ กำลังใจ ลำซิงเอาซิงแบบไหนจ๊ะ